เอาแค่เรา สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับพบกับเรานะทีมงานนมแน่นและวันนี้ฮะเป็นอ่า เป็นในช่วงคลิปล่าท้าผีของพวกเรานะครับ ที่นี่ก็เป็น
ป่าช้าครับ
ป่าช้ามองโดยรวม เรามาที่ป่าช้า
ฝังศพล้วนๆฮะ
วัด
นี่นะครับ
ท่านผู้ชมครับ
มีจอมเออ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 
เราอยู่ในป่าช้า
ได้ข่าวว่าเรามีแขกรับเชิญใช่ไหมฮะ
และเราขอเชิญนะแขกรับเชิญของเรานะครับ น้องจ๊ะเอ๋นะครับ สวัสดีหน่อยสวัสดีกล้องหน่อย น้องจ๊ะเอ๋ฮะ
ผู้หญิง
แสบตาพี่
ผู้ที่ แล้วก็ คุณดาวนะครับนะ
แล้วก็แล้วก็นางชาญ
และอีก
ดาวดาว
ค่ะ
นางชาญ
ครับ
<laughs> เรา จะไปเรื่อย
สั่งเมาแล้วพี่
ยุงกัดตูด
ต้องหันหน้ากล้องก่อนต้องหันหน้ากล้องกล้องไม่ชัด
เออ
ต้องหันหน้ากล้องเช็ด
พี่นี่มันรอยวัวหรือรอยควายเดินวะเนี่ย
ไม่ใช่มัน
น่าจะพระมาขุดหลุมขี้
เนี่ยเนี่ย
มีรอยเดียวเอง
น่าจะมีไม่น่าจะเป็นคนเดินได้
เออทำไมมีขาเดียววะพี่การนี่ไง
ไปเลยครับ
เราไปเรื่อย
ท่านผู้ชม ได้ข่าวว่าป่าช้านี่เฮี้ยนไหมครับคุณตะวัน
เมื่อปีสี่เจ็ดมาแล้วพี่แต่ผม
นานเกินนะ
ผมเข้าไปข้างในไง
นะฮะ
อ่ะเอาไปฉายถือ เอาขยายหมดกว้าง ขยายหมดกว้าง เป๊กไม่ส่องไฟข้างหลัง
ยังไงวะ
คือว่าหลังนะ
ไหนหมดกว้างยังไง
ไม่ต้องวิ่งนะเกิดอะไรไม่ต้องวิ่งนะได้ยินได้เห็นอะไร
ไหนหมดกว้างยังไงหมดกว้างยังไง
พี่โดนหมาอะไรกัดอ่ะ
อะไร
ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ครับเหมือนคนแก่แบบ หายใจตรงนี้
ทำไมมีกระท่อมนะครับ
นี่ตรงเนี้ย
พระมั้ง
ผมแม่งถอยกลับเลย
มันเป็นป่าช้าใครจะมาอยู่ตอนคืนเนี่ย
พระไงกุฏิจริง
นี่ไงเกตธุดงค์นี่
พระมาธุดงค์ จริง รบกวนท่านหรือเปล่า ใช่ไหม
หลวงพ่อครับผมขอโทษ
มีคนอยู่จริงไหมมีหลวงพ่อจริง
มีไหม มีไหม
ไม่เห็น
เออพี่เขาจะอยู่ได้ไงพี่ดูก่อนไหม
กลางวันเขามานั่งพระมานั่งหรือเปล่า
นั่งได้เหรอพี่ยังเห็น
คุณผู้ชมครับ
แต่ผมไม่ได้ยิน
ขนลุก
ไม่ไม่ได้ยินจริงได้ยินเหมือนคน
หนึ่งในสมาชิกของเราตอนได้ยินเป็นไง
แต่ถ้า
แบบได้ยินเป็นคนอย่างเงี้ยพี่หายใจ แบบเนี้ย
แต่ถ้ากลางวันอาจจะมานั่งเล่นพักผ่อน
ได้ยินจริง
มานั่งสมาธิแต่กลางคืนนี่อาจจะไม่มี
ผมเลยเดินถอยเลยเลย ตกใจเลย
เพราะ กลางคืนอาจจะไม่มีเพราะว่าเราส่องไปแล้วไม่มีใครนะครับ
ไม่เป็นเป็นที่ เป็นที่นี้หรือเปล่า
จอมปลวก
มีพระและแกหลบหรือเปล่า
ไม่ตอนนี้ ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว
ไม่ถ้า
เป็นพระ
ถ้าอย่างนั้นจริงๆแกต้อง
ต้องเห็นต้องเห็นต้องมาว่าแล้วตักเตือนแล้วเห็นไฟแก่เดินมาเขาก็ต้องมานี่เราแล้ว
ใช่
แต่เป็นที่ของพระอยู่
ถ้าเป็นคนจริงๆนะ
ไม่แต่ผมได้ยินเสียงจริงผมเลยเดินถอยกลับเลยดิ
อืม
ถ้าเป็นคนจริงๆแกต้องมา
ไม่ใช่ มีพระอยู่ข้างในหรอพี่น่าจะมีกุฏิพระอยู่ข้างในนะเพราะว่าหมาอยู่เยอะขนาดนี้
ที่เนี่ยเป็นป่าช้าเป๊ก ข้างๆเนี่ยเป็นกำแพงวัด คุณผู้ชมครับและ หมาหอน เราจะไม่สงสัยนะครับเพราะว่ามันอยู่ข้างวัดนะหมาเยอะ
พระพระ
แต่ว่าสิ่งที่เราได้ยินเมื่อกี้
มานั่งสมาธิพี่ น่าจะมานั่งสมาธินะ แต่ว่ามาที่เลย
สิ่งที่เราได้ยินเมื่อกี้มัน มันเป็นเสียงถอนหายใจ
เฮ้ยกลิ่นอะไรวะ
อันนี้สาระพี่ผม
ตดเหรอ
ไม่ผมได้ยินคนหายใจเสียงคน
แขกรับเชิญมันไม่กลัวเลย
อ๋อ
หายใจนะ
อ่ะผมจะขอท้าแขกรับเชิญขึ้นไปนั่ง
อู้ชูนั่งเหรอ
พี่พี่นั่ง
ไปนั่งตรงนี้
พี่ครับอืมครับตรงนู้นไปเลย
น้อย
พี่มันไปอีกได้มันไปต่อได้นี่ไปไหมนี่
คนเดียว วัน
ไปคนเดียวแล้วเราไปอยู่ตรงนู้นเราไปรออยู่ตรงคนกรีด
คือจะให้ แขกรับเชิญ ไปยืนไปยืนท้าคนเดียว
เราให้ให้นั่งอยู่ครับ
คือเราจะยืนห่างๆไปยืนตรงนู้นแต่ แต่กล้ายืนตรงนี้ไหมสถานที่ตรงนี้ปากทางขึ้นโอเคไหม
กี่นาทีอะ
สักหนึ่งนาทีอะ
ได้
ไม่มีไฟนะ
ยุงเยอะเลย
โอเควัน
ยืนตรงไหน
ยืนตรงนี้ เดี๋ยวเราจะยืนตรงนี้แต่ไม่มีไฟสอง
ไม่ไม่ไปไปนู่นเลยพี่
เอาไปอีกวะ
ต้องอยู่ไกลๆกันมันใกล้กันมันไม่น่ากลัว
เราไปอยู่นู้นไงแต่
อืม
ไกลเลยเหรอ
ให้แต่ให้เออยู่ตรงเนี้ย
ไปเลยพี่
ฮะ กล้าอยู่ไหมเอ
จะลองดู
สองหน้าน้องสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มีเกียรติตรงไหน สองหน้าน้องเอ
ตรงไหนพี่
กล้าไหม ช่วยช่วยหน่อยสิสู้ๆหน่อยสิ เออท่านผู้ชมครับเราจะให้น้องเขาอยู่คนเดียวนะครับ เราจะให้น้องเขาอยู่คนเดียวตรงนี้แหละ ต้องไปไกลเออ
เฮ้ย
ตั้งกล้องไหม เอถือกล้อง
อืมส่องตัวเองเลย
มีแค่แฟลชอะแล้วก็ส่องไปข้างๆเนี่ยถืออย่างเงี้ยเออ
คนเดียว ไปเรา
มาเขาพี่ถือไฟนะ
ได้ยินเสียงได้ยินลมหายใจอะไรก็ รีบบอกเด้อ
อันนี้ให้ถือไว้อย่างนี้เลยเหรอพี่
เราต้องไปไกลๆหน่อยพี่ต้องอยู่ไกลๆหน่อย
ใช่
มันใกล้กันเยอะ
กล้าไหม
ลองดูค่ะ
อย่าวิ่งนะ
จ้ะ
ดูน้องดูน้องด้วย
เราปิดไฟก่อนนะเราเราปิดไฟดูเราปิดไฟดู
ไปเลย
นี่คือไม่กล้าปิดมาอยู่ดูตรงนี้นะตรงนี้ไปอยู่ข้างหลังหันมาดูนี้ เออ เงียบนะ
เจอได้ไหมเอ๋
พี่
หืม เจอไหม คือถามว่า
ฝั่งทางซ้ายมือเป็นอะไรอ่ะ
ถามว่าเรามาดี เราแค่อยากมา สัมผัส เราไม่ได้มารบกวนก้าวก่ายอะไร
ถามว่าฝั่งซ้ายมือเป็นอะไรคืออะไร
ไหน
ฝั่งทางซ้ายมือเป็นอะไรอ่ะพี่ข้างกำแพงเหรอ
เป็น กำแพงเป็นที่ใส่กระดูก ของคนตาย
แล้วใครเดินมา
ไม่มีครับ
ไปดูน้องหน่อย
ไหวไหม
ไม่หนูได้ยินเสียงเดินเลยนะ
อ่าไหวไหม
พี่กำลังไปหา
โอเคหนึ่งนาทียืนประมาณหนึ่งนาทีกว่า
แล้วก กำแพงมันอยู่ตรงไหนอะพี่
เข้าไปอีกลึก
จะไปดู
ดึกเหรอ
เป็นอะไร กล้องจับได้ไหม
ฝั่งทางเนี้ย
เสียงคนเดิน
ใช่ แต่ว่าเดินอยู่ไกลนะ
ช้าปะเนี่ย
ยิงไหม ทางก็ไม่มีท่านผู้ชมครับเมื่อกี้น้อง
เวลาเราเดินอ่ะ มันจะได้ยินเสียงแบบเราเหยียบเนี้ยใช่
ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้น้องอยู่ปล่อยน้องประมาณหนึ่งนาทีกว่านะครับ ยืนส่องกล้องอยู่ แต่น้องได้ยินเสียงเดินใช่ไหม เราก็ห่างประมาณสิบกว่าเมตรนะฮะห่างจากจุดที่น้องยืนอยู่ โอเคฝั่งไหนเห็นฝั่งไหนฝั่งนี้
ไม่ได้เห็นแต่ว่าได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงครับ
คือเวลาเดินเราจะเหยียบอย่างนี้เนาะถ้าเดินมา
อืม ใช่แต่ไม่มีใครเดินมาเดินได้ยินเสียงแบบจับย่ำย่ำเลยใช่ไหม
ใช่แล้วหมาก็เห่าเห่า
อ๋อ
คนหรือเปล่าวะคนแน่
คนไหนวะ
ไม่มีคนครับเป็นกำแพงวัดเต็มที่
เดี๋ยวเดี๋ยวหมาเงียบแล้วผิดปกติแล้วพระตื่นแล้วมั้ง
ตื่นไม่น่าจะยิ่งห่าง ที่สามช่วงเวลาผีออก
เราจะใช้แค่แฝงแฟลชไป ปิดไฟฉายหมดเลยเราจะเอาแค่แฝงแฟลชนะครับ
อาดาวกล้าไหม
อืม
กล้าไหม
อืม
กล้าไหม
อืม
ไปเอเดินมาพี่
ก็นิดนึง
ไม่ถามว่ากล้ายืนอยู่เหมือนเอ๋ไหม
ไป
อืม
ผมกล้า
กล้า
อืม
อาเตาะ
แต่ผมถ้าผมเจอผมก็บอกจริงนะ
แต่ถามว่าได้ยินเสียงคนเดินไหมได้ยินนะ
แต่ถ้าไม่เจอผมก็นิ่ง
ได้ยินใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้ก็ได้ยิน
ไม่ใช่ผู้กลุ่มพี่ใช่ไหม
ไม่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 
ไม่เพราะกลุ่มพี่อยู่ขวามือดิ
ไม่
อันนี้มันในป่าช้าไงพี่ผม
ไม่งั้นเมื่อกี้หนูจะเดินถอยหลังด้วย
อันนี้นะ แขกรับเชิญของเรานะครับเมื่อกี้บอกว่าได้ยินเสียงทั้งสองคนนะครับผู้หญิงนะฮะแต่พวกผมไม่ได้ยินครับแต่น้องเขาได้ยิน
ไม่ได้ยินตะวันไม่ได้ยินแต่ตะวันกับเป๊กเห็นเหมือนคนยืนอยู่ตรงต้นไม้ก็ส่องไฟไปตลอด
ใช่ครับ
ใช่ไหม
แต่ไม่ทราบว่าคือเป็นใครนะครับ
ก็เรามาแค่นี้
ส่องไฟไปตลอด
อืม
แล้วทำไมพี่ต้องนับว่าเจ็ดคน
อืม
จิตที่ไหน
เรามาหก
พี่นับได้ไงว่าเจ็ดคน
เรามาหก
แล้วพี่นับได้ไงว่าเจ็ดคน
พี่เสียวัน
อ่า
ไม่ตรงเนี้ยพี่
พี่อย่ามุกสิ
คล้ายๆว่าเป็นที่ว่าพระมาอุทิศส่วนกุศลอืม
แผ่ส่วนบุญส่วนกุศล
ใช่ตรงเนี้ย
ใช่น่าจะ
กับที่
เนี่ย
ตรงที่พระมา
ป่า อืม
ผมคิดว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นที่ว่าพระ
อุทิศ
พี่ดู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 ขยับด้วยนะดูดู
นั่งเทศ อือฮึ ไม่มีลมนะครับ
ลมไม่มีลมไม่มี
แต่ขยับนะพี่ดู
แต่หมุน ลมไม่มีนะครับแต่
นี่ครับ
หมุนได้นะครับ
อืมอืมอืม
ลมไม่มีเฮ้ย
แปลกไหมครับ
แปลกเนาะ
แต่หมุนนะครับ
ไม่ไม่ไม่นี่เห็นเลยนะพี่
นี่ให้เห็นกับตาเลยครับ
เห็นเห็นเลยนี่นี่นี่
ใช่นะ
เห็นเห็นเลยอ่ะ
ไม่มีครับแต่หมุนนะ
เห็นเห็นเลยอะ
เฮ้ย
ลองส่องดูดินี่นี่เห็นเห็นเลยนี่
หมุนเลยนะ
หยุดแล้ว
ไม่มีลมพัดนะฮะ
ไม่เรามา เอาที่อื่นแล้ว
คือน่าจะเหมือนกับเหมือนกับพระเขามานั่งธุดงค์แล้วพวก
ไม่มันไม่มีลมเลยเนาะแต่หมุนอยู่อะนี่นี่นี่หมุนหมุนกลับแล้วพี่ดู
อะไรนะ
หมุนกลับด้วย
สัมภเวสี
ไม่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 พี่ไม่เห็นเห็นเลยนี่
หมุนกลับด้วยจ้ะ
อ่า
เห็นเห็นเลยอะ
ดูอยู่สัมภเวสีที่ว่าไม่ได้ไปผุดไปเกิดเขาก็มาฟังพระเทศไง
ไม่ สสองสองเลยสองเลยนี่นี่นี่หมุนโคตรแรง
ยิ่งแรงนะครับ ยิ่งแรงนะครับ
ดูอะอันนี้เห็นเห็นเลยนะนี่
ยิ่งแรงนะครับหมุนนะ
ทำได้มากกว่านี้ไหม สะบัด ไปเลยดิ สะบัดกระตุกกระตึงอะไรอะ
เดี๋ยวนะ
นิ่ง
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
มันเห็นเห็นเลยเนาะมันไม่มีลมเลยพี่ดูอะ ขึ้นไปจับไว้ไหมพี่ ลองให้อยู่นิ่งๆนี่นี่หมุนไปอีกแล้ว
หมุนแรงเนาะ
อืม
อาจจะบ่งบอกว่า
ไม่นี่จริงๆเลยพี่มันมันไม่มีลม
มาให้เราเห็นแต่
แต่ว่าลองส่งไว้ดู
สัมผัสไม่ได้
เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปต่อไหม
เห็นแล้วแต่สัมผัสไม่ได้
เห็นเห็นเลยเนาะแบบไม่มีลม
ใช่
นี่เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับผมจะเอาต่อเนื่องเลยเพราะว่าเราจะไม่รู้ว่ากล้องเนี่ยเห็นอะไรมั่ง นะครับ
กลัวไหม โอเคไปต่อ
ไป
ถ้ากลัวบอกนะถ้ามีอะไรเกิด
เดี๋ยว ไปกลับ
ตอนแรกไม่มีหมุน
ขึ้นให้
มันเหมือนสถาน
เนาะพี่เนาะ
อุ้ย
ที่แบบนี้
ระวังหลุมด้วยเนี่ย สองทางด้วยสองพื้นด้วย
ไม่คล่องใจ เออนิ่งแล้วเออนิ่งก็ไม่คล่องใจแล้ว
พี่ดูบริเวณดิ
ตอนนี้คือหยุดแล้วนะครับ
หยุดแล้วหยุดแล้ว
เนี่ยพอเรามองปุ๊บหมุน
แต่เรามองเห็น
ไม่ไม่ไม่มันเป็นไอ้ที่หมุนนี่มัน มันตั้งไว้หรือเปล่า
มันไม่น่าจะเกี่ยวเพราะว่ามันมีลมมันน่าจะหยุดอยู่แล้ว มันดึง
คุณผู้ชมครับและนี่ป่าช้าจริงๆฮะ สังเกตว่ามีแต่ป่า
โอเค แย่งพี่เจตัวเองหน่อยนะ
ยัง
เดี๋ยววิ่ง
ใจอยู่ที่
ยิ่งเรียนลึกหมายิ่งเห่า เขตวัด เป็นเขตวัด
หมาหอน ไม่เห่าแล้วเริ่มหอนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว วันเมื่อกี้เจอตรงไหน
หืม
เจอตรงไหน เจอตรงไหนเมื่อกี้
นี่ตรงนี้เลย
ตรงนี้เหรอ
อืม
เราจะให้น้องเขายืนอยู่ตรงนี้สักคนหนึ่งครับอยู่ใกล้จอมปลวกนะครับ ใครกล้า
แต่เราต้องอยู่ห่างๆเลยพี่
ใช่มันไม่เจอ
ต้องอยู่ห่างๆแล้วปิดไฟ
กล้าไหม
ก็
กล้าอาวันให้น้องถือโทรศัพท์ อยู่ใกล้จอมปลวกนะครับ ให้น้องดาว กล้าไหม
แต่เราต้องปิดไฟใช่ไหม
เดี๋ยวเราดูคลิปสิ
ต้นไผ่
survey ก่อน
ปิดเลยก็ปิดเลย เดี๋ยวตะวันมันมาส่อง
ให้ survey ก่อน
ปลอดภัย เรามาอยู่ตรงนี้
ดาวไปยืนนี้ แล้วส่องไปเรื่อยๆแล้วพูดเลยพูดเลยก็ได้
ดาวห้ามวิ่งห้ามกรีดห้ามอะไรนะ
อืม
พูดเลยก็ได้เลย
อยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวจะวิ่งมา
เดี๋ยวพี่เดินมา เราไปอยู่
ส่องด้วยส่องด้วยว่าพวกตะวันเดินไปแล้ว เนี่ยส่องเดินหนีไปแล้ว
อ่ะเดินหนีไปแล้วนะคะ
ดาวส่องด้วยว่าไฟฉายอยู่ตรงไหน กำลังเดินไปหา
เจออะไรบ้างไหม
มัน
รู้สึกยังไง
มัน
ลุกไหม
เจออะไรบ้างไหมรู้สึกยังไง
มันก็ไม่ขนลุกนะ แต่แบบว่ารู้สึกว่า
ไหนขอกล้อง
รู้สึกว่าตรงไหน
ตรงเนี้ย
ตรงนี้
มันมันเหมือนมีคนเหยียบไม้อะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ตลอดเวลา
นู่นตรงกอไผ่อะตรงนู่นอะตรงนั้นอะอืมตรงนั้น
อ๋อกอไผ่ อืม
เพราะว่าแบบเหมือนแบบเหมือนดาวจะไปไปใช่ไหมแล้วดาวก็หันกลับมาคืนเหมือนคนเหยียบ
ความรู้สึก อือฮึ อือฮึ
อืม มันไปได้อีกแต่ทางตันแต่มันน่าจะตันเพราะหนาม
เรา แค่นี้พอไหม แค่นี้ก่อนไหม เนาะหมาเห่าเยอะ
เป๊กถือกล้องให้หน่อย
หมาเห่าเยอะแล้ว
เราออกไปเลย
เดินไปก่อนแล้วก็ไปจุดตรงนี้ก็ได้ ไป หมาเห่าเยอะเดี๋ยวรบกวนเขา
ในสัตว์พี่พี่เดี๋ยวรอกัน มันโดนเดินผ่าน
ฮะ
มันโดนเดินผ่าน
ใช่
ปุ๊บเลยทีลมปุ๊บผมคนเดียวเลยเมื่อกี้เนี่ย
บอก
ขึ้นหน้าเลยดูขน
เออ
ขนลุกขึ้นหน้าเลย
จริงเหรอ
ใช่ผมส่องต้นไม้เนี่ยผมกลัวครั้งแรกผมกำลังบอกให้พี่ปั๊บ ฟุบฟุบไปเลย
ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้มีลมเดินผ่านเหมือน
ลมลมผ่านผม
เมื่อกี้ยืนอยู่คนเดียวนะครับ
ยืนพี่เนี่ยเนี่ยเดินไปไกลดูดิเดินเดินไปที่ฝั่งนู้นน่ะทิ้งกล้องไว้ข้างหลังอีกแล้ว
ใช่
ผมอีกแล้ว
เช็คตามหลัง แซ็กหลังหลัง
จะกราฟ
เดินมาถึงนี่แล้วทิ้งกูไว้ตรงนั้นไอ้ที่เนี่ยกูก็ถ่ายรอดีเลย์อยู่
วันอยู่หน้าปะส่องไฟอยู่ครับ
เดี๋ยวผมเดินหลังให้
มีไฟตรงนี้
ทีนี้จะออกไหม
ไป เราจะออกนะครับ
เราออกแล้ว ถ้าออกช้ากว่านี้ใกล้ออก
เดี๋ยวพี่ถือถือเดินหน้าก็ได้
ไม่เดี๋ยวไปส่งส่งที่พระเขามานั่งสมาธิไม่ยัง มีลมอยู่ไหม
อยู่
ป่าช้าคุณผู้ชม เราไม่รู้ว่าเราเหยียบเขาไหมแต่เราเดินตามถนนนะ เราเจอผีครับ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
อะไรพี่
ลองหลุม
ไม่มีแล้วเนาะตอนนี้เนาะ นิ่งแล้วเนาะ สงสัยเข้าวัดหมดแล้วพี่นิ่งเลย
หนักหนักแล้ว
วัน
ฮะ
ดูนี่เราเดินออกนะครับ
นิ่ง
คุณผู้ชมว่านิ่งนิ่งเลย
ไม่ไม่ไม่ก่อนออกไปอยากให้หมุนอีกสักนิดหนึ่งอะ
เขย่าได้ไหมแบบเขย่าเลยอะ เขย่ามันคนจับเขย่าอะ โชว์หน่อย
นิ่งเลยมันไม่เหมือนตอนแรกนะพี่นะ
โชว์หน่อย
อืม ได้ยินครับ อืมฟังโน่นแหละเสียง
เออพี่สาระ
เฮ้ยมีคนเดินมา
อืมสาระอันนี้สาระ
มีคนเดินมา
ไม่
หลวงพ่อ
มันเดินอย่างนี้เลย
แล้วก็หายไป
ใช่สองสามเก้าอ่ะ
ผมได้ยินเหมือนกัน หลวงพ่อ หลวงพ่อ
ไป
ไม่พี่ผมอยากเห็นตรงนี้
ผมมาถ่ายทำรายการเฉยๆครับ ถ้าหลวงพ่อจริงหลวงพ่อต้องเข้ามาแล้วแล้วก็ต้องด่าเราห้ามเรา
ใช่
แต่เป็นเสียงคนเดิน
อาจจะไม่ใช่หลวงพ่ออาจจะเป็น
ผมได้ยินเหมือนกันสับ
โหขนลุกเลย
อาจจะเป็นสัมภเวสีคือเขา อยู่แถวเนี้ยกำแพงใช่ไหม
ๆเนี่ยแล้วที่เนี่ยที่พระเขาเทศน์นะ
ไม่ที่นั่งมาสมาธิแผ่เมตตาให้
นั่ง นั่งสมาธินะ
พวกวิญญาณที่ว่า
เนี่ย
สัมภเวสีอะไรเนี่ยแผ่เมตตา
เฮ้ยกล้อง
ไปเถอะปะ
กล้องไม่โฟกัส
ไม่ ผม เฮ้ย
กล้องผมมัว
มี บางสิ่งบางอย่าง
ไปอีกไป อย่าเหยียบจอมปลวกนะ
ตอนแรกยังหมุนอยู่นะ มันก็บรรยากาศไม่ยังไม่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เจ๊กลัวไหม
อืม
มันได้ยินให้เหมือนเหมือนกันเลยเนาะ
ได้ยินพี่
ตะวันได้ถ่ายไหมตอนตอนที่หมุนตอนแรก ได้
ผมถ่ายถ่ายผมถ่าย
แต่นี่แม่งนิ่งเลยนะ นิ่งเลยไม่ขยับเลย นิ่งสูงนิ่ง
แต่ผมได้ยินเสียงเดินมาผมว่าพระเดินมาหรือเปล่าวะ
ที่เหมือนกันเมื่อกี้ ที่มันไอเอ็มบอกเลย
ผมได้ยินเสียงเดินเลย เดินใส่มาเลยอะเดินเหมือนเดินย่องมาหาเลยอะ ดูหลังไว้ด้วยแล้วกัน
ก่อนขึ้นรถเราปิดไฟเด้อเดินไปดูที่ว่าพวกมันจะใส่กันอยู่หรือเปล่าวะ
<laughs> ไอ้โมอยู่มั้ง
ไม่ไอโมเมานอนหลับไม่รู้เราเป็นเมาเนาะ
โมนอนอยู่หลังไหมพี่
โทรศัพท์อยู่กับแก
เออข้างในรถรถไอ้ไอ้ดาวด้วย
ไม่ใช่เสียเอามาให้นี่ร้อยหนึ่งนึงอย่างนี้ลอง
เนี่ยแขกรับเชิญของเราน้องเอ๋เจ็บขาด้วยแต่อยากมากับทีมนมแน่นนะครับ
เข้ากับพี่แม็กร้อยหนึ่ง ครึ่งลูกนะ นี่ลองลองครึ่งลูกกับพี่แม็กร้อยหนึ่งเดี๋ยวจะเช็คกับ
ในช่วงล่าท้าผีเราจะกำลังจะเดินออกไปครับ
ลองพี่แม็ก เข้ากับพี่แม็กร้อยหนึ่ง
เฮ้ย
อ้าวต่อเองต่อครึ่งลูกมันเหรอ เออ นั่นแหละทีนี้เข้ากับพี่แม็ก ที่มันบอลมันน่าจะออกตรงไหน
ท่านผู้ชมคนใดนะฮะสนใจนะครับ ที่จะมาร่วมนะฮะล่าท้าผีกับเราฮะ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็ท่านผู้ชมคนไหนนะฮะที่มีฮะสถานที่นะฮะ ที่คิดว่าเฮี้ยนๆนะครับส่งมาให้เรานะฮะใต้คลิปนี้นะฮะหรือไม่ก็ inbox โดยตรงนะมาหาผมเลยนะครับ พวกเราทีมงานนมแน่นนะจะไปพิสูจน์ให้รู้เลยว่ามันมีจริงหรือไม่มีนะครับ
เออไม่มีจริงนะครับ
จริงเหรอ
เมื่อกี้ก็ได้ยินแค่เสียงนะครับมันอาจจะเป็นเสียง
ไม่มันมีไอ้ที่ว่าที่ตั้ง
ไม้ตกหรือเสียงอะไรก็แล้วแต่นะฮะไม่เห็นเป็นตัวเป็นตนไม่เห็นว่าเป็นนะครับ วิญญาณแต่อย่างใดนะฮะ
โอเคครับ
แล้วก็
จบ
พวกเราฮะทีมงานนมแน่นนะครับขอจบการบันทึกคลิปวิดีโอฮะล่าท้าผี
อย่าเพิ่งส่องไฟ
ป่าช้า นะครับ เท่านี้นะครับ
ครับผม อย่าเสียงดังเด้ออย่าเสียงดังเด้อ